สวัสดีครับเช้านี้ก็เคยเสนอ เอ่อการปลูกผักบุ้งนะผักบุ้งจีนเนี่ยในกระบะไปแล้วนะครับ ก็ได้รับประทานไปหลายรอบแล้ว อันนี้ก็เป็นอีกกระบะหนึ่งที่ทำต่อเนื่องนะเพื่อจะได้มีทานต่อเนื่องนะครับ แต่ก็อ่ะไป หาวิธีนะครับ หลายคนว่าอุ๊ยต้องไปซื้อกระบะต้องเนี้ยพิธีรีตองเยอะนะครับทำให้มันยากไป ก็เลยไปทดลองวิธีง่ายๆนะ อันนี้ไม่รู้จะง่าย ไปกว่านี้หรือยังเลยนะ ก็คือเนี่ยฮะดู สังเกตครับผมปลูกในอะไรครับ ในในถุงดินเลย ถุงดินซื้อมาอย่างนี้นะซื้อมาเห็นไหม ถุงขนาดใหญ่หรือขนาด เท่าไหร่ก็ได้ที่ก็มีขายตามท้องตลาดนะไอ้ถุงดินพร้อมปลูกอ่ะ ห้าห้าถุงร้อยสิบถุงร้อยแล้วแต่ครับ ซื้อมาเลยซื้อมานะ ผมก็เอามาวางนะ ตบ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 ให้มันเรียบๆหน่อยนะครับ กระจายดินให้มันเท่าๆกัน เสร็จนะครับ มีดกรีดเลยนะ กรีดเนี่ยกรีดกรีดเปิดเลยนะเหลือไว้ด้านเดียวพับไว้เหลือไว้ด้านเดียวพับไว้อย่างนี้ ก็ตักดินออกตักดินออกให้มันต่ำลงไปนิดนึงนะต่ำลงไปเพื่ออะไรเดี๋ยวจะบอกต่ำลงไปนิดนึงสักเนี้ยตักออกนะไม่ต้องแบบเปิดมาเท่าไหร่เท่านั้น ตักออกเสร็จปุ๊บตบให้เรียบโรยครับอันเนี้ยผักบุ้งเมล็ดผักบุ้งเราต้องไปแช่ไว้คืนหนึ่งนะซื้อมาในซองแช่น้ำไว้เลยหกโมงเย็น เช้ามาหกโมงเช้าเจ็ดโมงก็มาปลูกเลย โรยครับทีนี้โรยนะครับโรยบนดินเรา โรยเสร็จนะเมื่อกี้เราตักดินออกใช่ไหม ดินที่เอาออกก็มา โปรยครับโปรยกลบเมล็ดนะ กลบเมล็ดเรานะครับ ไม่ต้องหนามากนะประมาณสักเซน ให้มันพอไม่เห็นเมล็ดนี่แหละนะครับ แล้วก็ รดน้ำนะได้ฝักบัวนะอย่าให้มันดินกระเด็นจนเมล็ดกระเด็นขึ้นมานะ อ่าให้ชุ่มๆทีเดียวเลยครับตั้งแต่วันนั้นครับยังไม่เคยรดอีกเลยครับเนี่ยทีเดียวก็ประมาณนี้เลย อันนี้รอรับประทานอย่างเดียวเลยอีกประมาณสัก ยี่สิบวันแล้วแต่ขนาดท่านชอบเนาะ ถ้าท่านอ่อนท่านก็ให้สูงมาอีกสัก คืบหนึ่งท่านก็ตัดไปกินเลย นะครับหรือถ้าจะ รอให้มันขนาดผงไฟแดงนะก็เกือบ ยี่สิบเซนเนี่ย ก็ตัดเลยนะฮะ ก็อันนี้ผมจะปลูกแบบ สามวันทีสามวันทีนะ เพื่อจะได้มีผักบุ้งกินต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะอยู่ในเรือนเพาะชำเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูก็ได้นะครับ ทำเป็นชั้นไว้อย่างดีเลยอ่ะ ก็เช้านี้วิธีนะครับปลูกผักบุ้งนะครับปลอดสารพิษนะ ไว้รับประทานเองนะครับ ง่ายสุดแล้วนะครับหลายคนอยากปลูกต้นไม้หาข้ออ้างนะครับ ไม่ยากครับ เดินไปร้านเกษตรนะครับ ขอซื้อเมล็ดผักบุ้ง ขอซื้อดินมา กี่ถุงก็ว่าไปครับ แช่น้ำโปรยปลูก งอกแล้วครับ ปลูกผักบุ้งก่อนเลยนะ ถ้าใครอยากเริ่มทำเกษตรเล็กๆ เป็นงานอดิเรกนะครับ แล้วก็ได้ทานด้วยเนี่ย เริ่มจากผักบุ้งครับ มันจะ เพาะง่ายนะ เป็นกำลังใจกับผู้ปลูกนั่นเองนะครับ แล้วค่อยพัฒนาหาวิธีนะครับ ไปปลูกพืชชนิดอื่นนะครับ คือตัวผมเองเนี่ยเป็นพื้นฐานนะครับ ผมก็เรียนจบมาด้านเกษตรเนาะ ก็เลยมีทักษะพวกนี้ มาตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว ก็เลยทำพยายามจะ คิดนะ คิดให้คนที่ไม่ได้เรียนจบด้านนี้มาโดยตรงเนาะ ลอง ลองได้หาวิธีปลูกลองดูครับ เพื่อเป็นงานอดิเรกยามว่างนะครับ ทำดีๆครับ ข้างบ้านมาซื้อด้วยครับ มาซื้อด้วยนะครับ ก็แบ่งขายกันไปนะครับ โอเคครับ เช้านี้ครับ วิธีปลูกผักบุ้งที่ง่ายสุดจาก กระสอบเลยนะ ซื้อมาไม่ต้องทำอะไรเลยครับ โอเค สวัสดีครับ